ครับชื่อแม็กนะครับสุภกฤษคงวิทยาก็เหตุผลที่อยากที่จะทำจมูกนะครับก็เพราะว่าหนึ่งเลยก็คืออยากจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองนะครับให้ดูว่าน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับดึงดูดมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยากที่จะทำงานเกี่ยวกับสายการบินนะครับก็เลยคิดว่ารูปลักษณ์น่าจะสำคัญในความจริงแล้วดั้งพอจะมีอยู่บ้างแล้วครับแต่ว่าคือรูปจมูกใหญ่ครับแล้วก็ปีกจมูกค่อนข้างกว้างครับทำให้ดูชมพู่นิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ลองค้นคว้าหาข้อมูลเยอะพอสมควรนะครับว่าการทำ reconstruction เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็พบว่าที่ Masterpiece เนี่ย ดูน่าเชื่อถือน่าไว้ใจครับอีกอย่างหนึ่งคิดว่าการทำ reconstruction เนี่ยน่าจะเหมาะกับใบหน้าของตัวเองมากที่สุดนะครับคิดว่าเป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้เลยดูรู้สึกว่าดูดีกว่าที่คาดหวังเอาไว้ด้วยซ้ำไปครับก็คนทักเยอะพอสมควรนะครับว่าเอ๊ะทำไมหน้าเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยคนที่ตัดสินใจอยากจะทำจมูกนะครับแนะนำเลยครับ Masterpiece Clinic แม็กตัดสินใจไม่ผิดเลยที่เลือก Masterpiece Clinic
สวัสดีครับ ผมหมอโคสิตนะครับ หรือจะเรียกสบายๆว่าหมอเบ็นซ์ Masterpiece Clinic ก็ได้นะครับ ในมุมมองของหมอนะครับ น้องแม็กค่อนข้างมีรูปร่างใบหน้าที่ดี แต่ว่าอาจจะต้องการความมั่นใจมากขึ้นนะครับ จากการปรับเปลี่ยนรูปร่างของจมูก ประเด็นแรกคือเรื่องของปลายจมูกนะครับ ปลายจมูกน้องแม็กเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็กลมไม่เข้ารูปนะครับ ประกอบกับส่วนล่างของโครงจมูกที่ฐานค่อนข้างใหญ่นะครับ รูจมูกสองข้างที่ไม่เท่ากัน แล้วก็ปลีกจมูกค่อนข้างบาน โดยรวมเนี่ยด้วยวิธีการผ่าตัดแบบปกติเนี่ยก็อาจจะ ช่วยเรื่องรูปร่างจมูกได้เพียงเล็กน้อย หมอเลยแนะนำคนไข้ผ่าตัดแบบ Nose Reconstruction เป็นการผ่าตัดแบบจมูกแบบเปิด เราผ่าตัดเข้าไปเพื่อเปลี่ยนแปลง รูปร่างจมูก ตั้งแต่บริเวณ กระดูกอ่อนภายในจมูก กระดูกผนังกั้นจมูก แล้วก็ปีกจมูก เพื่อที่ให้คนไข้จะได้รูปร่างของจมูกตามที่ตัวเองต้องการ